ชาวเน็ตแห่เตือนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หลังทำแบบนี้น่าเป็นห่วงมาก กลับมาโสดอีกครั้งสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่ประกาศแยกทางกับภรรยา แพรวพราว แสงทอง เหลือเพียงสถานะพ่อและแม่ แบ่งเวลาดูแลลูกๆทั้งสองคน ซึ่งเป็นการพูดคุยตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับให้กำลังใจล้นหลาม ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เคลื่อนไหวโพสต์คลิปที่คู่รักหมอลำ แอนอรดีกับบอยสิริชัยได้โทรหาให้กำลังใจตน และพูดคุยกันโดยระบุข้อความบอกว่า แอนอรดีและบอยสิริโทรมาพูดอะไรกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมให้กำลังใจ ทั้งนี้หลายคนต่างห่วงเรื่องความปลอดภัยคุยไปโทรไป จนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คอมเมนต์ต่อบอกว่าขับรถคุยโทรศัพท์ครั้งหน้าจะไม่ทำอีกนะครับ พี่บอยโทรมาจนว่าดีใจจนลืมไปเลย กราบอภัยจริงๆนะครับ ขอบคุณที่มาจากที่นี่ .com ครับ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดาราอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ